ทลายโกดังยึดหมวกกันน็อคปลอมมาตรฐานมอก.มูลค่ากว่า 30 ล้านบาทกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบ.ทลายโกดังลับในพื้นที่อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมยึดของกลางเป็นหมวกกันน็อกและปลั๊กไฟพ่วงที่ไม่ได้รับมาตรฐานมอก.จำนวนรวมกว่า 100,000 ชิ้นมูลค่ากว่า 30 ล้านบาทโดยพบว่าสินค้าดังกล่าวมีการลักลอบนำเข้ามาจากกลุ่มทุนจีนและขายผ่านช่องทางออนไลน์ในราคาต่ำการปฏิบัติการในครั้งนี้เป็นผลมาจากการที่ได้รับนโยบายให้ปราบปรามสินค้าออนไลน์ที่ไม่ได้มาตรฐานโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่อาจเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคอาทิเช่นเครื่องไฟฟ้าและหมวกกันน็อกที่ต้องมีเครื่องหมายมอก.เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 3 กองบังคับการปคบ.ได้สืบสวนจนพบว่ามีโกดังหลังโรงสีเก่าแห่งหนึ่งแอบลักลอบจำหน่ายสินค้าผิดกฎหมายจึงขอหมายค้นเพื่อเข้าตรวจสอบจากการตรวจค้นเจ้าหน้าที่พบหมวกกันน็อกกว่า 50,000 ใบและปลั๊กไฟพ่วงกว่า 50,000 ชิ้นที่มีการปลอมแปลงเครื่องหมายมอก.และสวมชื่อบริษัทได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องเพื่อให้ผู้บริโภคเกิดความหลงเชื่อว่าเป็นของแท้มีคุณภาพจากการสืบสวนเบื้องต้นเชื่อว่าสินค้าทั้งหมดที่ถูกนำเข้ามาจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์โดยมีราคาตั้งแต่ 100 บาทถึง 699 บาทต่อชิ้นข้อสังเกตและวิธีการตรวจสอบสินค้าที่ได้มาตรฐานเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคตำรวจสอบสวนกลางให้ข้อสังเกตเบื้องต้นในการเลือกซื้อสินค้าที่ได้มาตรฐานดังนี้หมวกกันน็อกที่ได้มาตรฐานมอก.จะมีวัสดุแข็งแรงทนทานความหนาของเปลือกหมวกกันน็อกจะไม่ต่ำกว่า 4 มิลลิเมตรและต้องมีฉลากเครื่องหมายมอก.เลขที่มอก.และ QR Code ที่สามารถตรวจสอบข้อมูลผลิตภัณฑ์ได้ส่วนปลั๊กพ่วงที่ได้รับมาตรฐานมอก.จะมีเต้ารับพร้อมปิดช่องและขั้วสายดินเพื่อป้องกันการแหย่รูปลั๊กไฟนอกจากนี้ต้องมีเครื่องหมายมอก.เลขที่มอก.และ QR Code ที่สามารถตรวจสอบข้อมูลได้เช่นกันพลตำรวจตรีพัฒนศักดิ์บุปผาสุวรรณผู้บังคับการปคบ.เน้นย้ำว่าการกระทำผิดเช่นนี้สร้างความเสียหายทั้งเศรษฐกิจและความปลอดภัยของผู้บริโภคโดยขณะที่อยู่ระหว่างการขยายผลหาตัวเจ้าของผลิตภัณฑ์มาดำเนินคดีตามกฎหมายทางตำรวจสอบสวนกลางจึงขอความร่วมมือมายังประชาชนหากพบเห็นการจำหน่ายสินค้าที่ไม่ได้รับมาตรฐานมอก.หรือเบาะแสความผิดอื่นๆที่เกี่ยวข้องสามารถแจ้งข้อมูลมาที่กองบังคับการปคบ.ที่สายด่วน 1135 หรือทางเพจ Facebook ปคบ.